ทอม เครือโสภณชี้แจงหลังโดนปล่อยข่าวถูกจับกุมนำเข้ากัญชายันถูกกลั่นแกล้งลั่นนำเข้าถูกกฎหมาย กลายเป็นประเด็นร้อนค่ะหลังจากมีข่าวลือตามโซเชียลค่ะว่านายจุลภาคเครือโสภณหรือทอมเครือโสภณค่ะผู้บริหารคลินิกฮอบิดัสเมดิคอลเวชกรรมค่ะซึ่งเป็นสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ถูกจับกุมนำเข้ากัญชา 9.5 กิโลกรัมซึ่งเจ้าตัวค่ะได้ออกมาชี้แจงกรณีข่าวลือที่ถูกจับกุมในเรื่องการนำเข้ากัญชาจากต่างประเทศค่ะแล้วสำแดงเท็จว่าเป็นเหล็กค่ะซึ่งเรื่องดังกล่าวค่ะเจ้าตัวบอกว่าถูกกลั่นแกล้งค่ะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงยืนยันว่าการนำเข้ากัญชานั้นค่ะนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากทอมเครือโสภณค่ะชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
พี่เป็นคนที่สนับสนุนกัญชาเพื่อทางแพทย์ พี่เห็นผลประโยชน์จากมันเยอะมาก แต่วันนี้พี่ว่ากัญชาในเมืองไทยเนี่ยมันมีผลประโยชน์สูงที่อยาก discredit กัน เพื่อไม่ให้ ข้อเท็จจริงออกมา คนที่ใช้กัญชา อยู่ในความปลอดภัยมากกว่าคนที่ใช้เหล้าบุหรี่
อืม
เยอะ ตอนนี้เลขชัดเจน ยาอียาบ้ายอดขายลดลง เพราะคนใช้กัญชา นะครับ ไอ้ที่เราเคยบอกข่าวกันว่า เดี๋ยวจะมีอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประเทศไทยจะเป็นกลิ่นสีเขียวทั้งประเทศเลยนึกออกไหม
ค่ะ
เป็นไหม
ไม่เป็น
ตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายมาจากวันที่9เนี่ย มีคนตายสักคนหนึ่งเนี่ย ก็ยังไม่มี งั้นพี่จะบอกว่า พี่ไม่มองว่าพี่ชื่อเสีย พี่มองเป็นโอกาส ที่ท่านผอ.การศุลกากร ให้แก่พี่ได้มาอธิบายประชาชนฟัง แต่ในคนที่เป็นผู้ใหญ่เองอ่ะก็ควรจะเช็คกฎหมายให้ดี พี่เป็น super super เช็คกฎหมายเลย พี่มีเอกสารอยู่ในมือเพียบ พี่ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว พี่เป็นห่วง ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็แค่นั้นเนี่ยงั้น ยินดีที่จะเสียชื่อในเรื่องนี้ก็แล้วกันทำไมพี่ถึงไปนำเข้าโดยที่เจตนาก็คืออยากให้กระตุ้น
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร พี่เองก็ปลูกในเมืองไทย
ค่ะ
นะครับ เราได้ปลูกทั้งหมดเนี่ยเกือบที่มอที่พี่บินกลับมาที่พี่จะบินกลับมาจากมอขอนแก่นนะ
ค่ะ
พี่ปลูกที่มอขอนแก่นเนี่ย50 ไร่นะ
อืม
พี่ปลูกที่เพชรเกษมอีก8 ไร่ แต่เพราะอะไร เพราะพอออกกฎหมายปุ๊บเนี่ยสินค้าไทยมันไม่มี นี่คือมาตรฐานของเรานะครับ เราขายอะไรเนี่ย เราขายเป็นซองที่ให้เด็กเนี่ยเปิดไม่ได้นะ safety proof ใช่ไหมครับ แล้วดอกที่เราขายจากต่างประเทศตอนนี้คืออะไร ก็คือดูเล็กกว่านะ แต่กลิ่นมันดีกว่า
ค่ะ
เราก็เลยนำดอกอันเนี้ยมาให้กับทางเกษตรกรเรารู้ว่าเราต้องปลูกคุณภาพยังไง นี่พี่นำมาจากอเมริกาเลยนะ เป็น Master Grower ที่อเมริกานะ เงินเดือน 15 ล้านบาทต่อปีนะเพื่อมาสอนคนไทยวิธีปลูก
อืม
คนไทยไม่จริงคนไทยปลูกเป็นปลูกเป็นไหม มันจะปลูกเป็นได้ไงโดยที่เราไม่เคยปลูกกัญชาเพื่อเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
งั้นการนำเข้าเนี่ยไม่ได้เป็นการที่เสียหายนะ แต่ให้แฟนนะแล้วคุณทอมจะนำเข้าตลอดไหม อันนี้ขอให้ลงข่าวนะ ขอ please เลยนะ พี่ไม่โง่พอที่จะเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ซื้อของเข้ามาหรอก ปลูกในเมืองไทยถูกกว่า คุณภาพน่าจะดีกว่า แต่มันอีก 6 เดือนกว่าเราจะได้สินค้ามา งั้นในภาวะเนี่ยเราก็นำสินค้าเข้ามา เพราะเราอยากให้หนึ่งปลอดภัย อันนี้ปลอดภัยมากนะ อันนี้เราไม่รู้ว่าเคมีอะไรมั่ง นะครับ แล้วเราเป็นบริษัทแพทย์เราต้องทำอ่ะแค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไร พี่อยากตั้งมาตรฐานเพื่ออะไร เพราะพี่อยากให้เศรษฐกรทุกเศรษฐกิจกรเนี่ยทำเงิน
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐานอาทิเวลาขายเนี่ยก็ควรจะใช้ซองอย่างนี้ ไม่ควรจะขายเป็นถุง มันควรจะเป็นซองที่เป็น child proof ใช่ไหมนี่ก็เป็นมาตรฐานที่พี่ส่งออกไป ไม่มีใครซื้อของเราได้ถ้าไม่เป็นซองอย่างนี้ ใช่ไหมครับสองการปลูกเพื่อมาตรฐานคืออย่ามีเคมี อย่ามีธาตุเหล็กอย่ามีอะไรเยอะ นะกลิ่นต้องดี แล้วควรจะปลูกไม่ใช่ให้คน อะไรนะ get high อ่ะ get high ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
เมา
เมา แต่เพื่อผลประโยชน์ทางแพทย์อย่างแท้จริง หลอดแรกที่เขาบอกว่าพี่นำเข้ามาเนี่ย แล้วเป็นต้นไม้คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไอ้แฟร์พี่ไม่รู้เลยว่าคนที่ส่งเข้ามาเนี่ยเขาติดอะไร แต่วันนั้นอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายเลยเพราะไม่มีกฎหมายลูก ตอนนี้มีกฎหมายลูกแล้วคืออันนี้ กับอันนี้ พี่ก็เลยทำตามกฎหมายลูกแค่นั้นเนี่ยก็เลยติดอยู่ที่ศุลกากรไง แล้วก็ต้องกลับไปบอกศุลกากรว่าแล้วคุณทอมก็ไม่ได้ส่งเอกสารไปเหรอเพื่อจะบอกว่าทำตามถูกอ่ะแต่ข่าวมันออกจากเพราะพี่รู้ว่า เคยให้แฟร์นะเรื่องเนี้ยให้แฟร์ พี่ยืนยันกับทุกคนในนี้นะพี่ไม่ฟ้องสักคนเลย พี่ไม่มีเจตนาที่จะฟ้องใครเลย จริงๆแล้วคนเขาบอกพี่นะคุณทอมรวยเลยคราวเนี้ย คุณทอมรวยเลยอ่ะ ไม่เอา พี่ว่าเราต้องเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว นะถ้าพี่ไม่อยากให้คนด่า พี่ก็อย่าทำอะไรเลยดีกว่า อันนี้แฟร์ แต่เมื่อเราทำแล้วเราต้องรับพายุให้ได้ วันนี้พายุเข้า แต่พวกน้องก็มาช่วยที่เป็น อะไรนะร่ม กันฝนที่จะให้คนไม่เข้าใจผิดพี่ appreciate ที่เรียกมาแล้วพวกน้องก็ยินดีมาเพราะนี่เป็นข่าวที่ใหญ่ เพราะมันทำให้เห็นว่าข่าวลือในเมืองไทยเนี่ยมันทำร้ายได้เร็วมาก ถ้าพี่ปล่อยให้สิ่งนี้ทำร้ายพี่นะพี่คงสติแตกไปแล้วอ่ะ ไม่ทำนะครับ ไม่ทำงั้นพี่ไม่เดินคดีกับใครเลยนะใครอยากว่าอยากด่าพี่ว่าแต่พี่ขออย่างคนอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมของเขาที่ถูกต้อง